านนี่แหละค่ะ มีผักน้ำเด้อพี่น้องจ้ะ มีผักกระถินให้เก็บน้ำเด้อค่ะพี่น้องมึงนะ มีผักกระถินนะคะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามึง ฝนตกเนาะค่ะมื้อมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง จากที่ฝนบ่ตกมา มาสามมื้อเนาะค่ะค่ะมึงนะ ข้าวโพดก็กำลังออกฝักงามๆค่ะพี่น้องจ้า นะคะ ข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดก็กำลังออกหมอกมาค่ะหมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้า อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นชมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักกระถินเนาะค่ะผักกระถินเกิดเองนะคะพี่น้องไม่ได้ปลูกได้จ้านี่ นี่เอาไป ชมหมอกอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง ฝนตกมาหมอกงามงามพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะนี่อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ ดอก อันดอกข้าวโพดนะคะดอกข้าวโพดกับอัน ดอกข้าวโพดกับหมอกพี่น้องเห็นหมอกมั้งค่ะหมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้ะ อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ ฮ้อนเนาะค่ะแต่บ้านโน่นนี่ ฝนตกมีหมอกมีหมอกให้ชมเนาะค่ะมีหมอก ชมหมอกอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง ฝนตกมาหมอกงามงามพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะชมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักกระถินเนาะค่ะผักกระถินเกิดเองนะคะพี่น้องไม่ได้ปลูกได้จ้านี่ นี่เอาไปดีค่ะ ดีค่ะ นี่อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ ดอก อันดอกข้าวโพดนะคะดอกข้าวโพดกับอัน ดอกข้าวโพดกับหมอกพี่น้องเห็นไหมค่ะมีหมอกสวยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หมอกขาวๆค่ะภูเขาเขียวๆดอกข้าวโพดงามๆรับกันค่ะพี่น้องเห็นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ ฮ้อนเนาะค่ะแต่บ้านโน่นนี่ ฝนตกมีหมอกมีหมอกให้ชมเนาะค่ะมีหมอก ชมหมอกอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง ฝนตกมาหมอกงามงามพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะหมอกมาค่ะหมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้ะ อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นบรรยากาศเนาะค่ะ ว่าได้ไปถ่ายไกลหรอกค่ะถ่ายอยู่หน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามึง ฝนตกเนาะค่ะมื้อมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง จากที่ฝนบ่ตกมา มาสามมื้อเนาะค่ะบ้านนี่แหละค่ะ มีผักน้ำเด้อพี่น้องจ้ะ มีผักกระถินให้เก็บน้ำเด้อค่ะพี่น้องมึงนะ มีผักกระถินนะคะเอาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะมีหมอกสวยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หมอกขาวๆค่ะภูเขาเขียวๆดอกข้าวโพดงามๆรับกันค่ะพี่น้องเขาค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดี สวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามึง ฝนตกเนาะค่ะมื้อมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง จากที่ฝนบ่ตกมา มาสามมื้อเนาะค่ะเนาะค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีนี่แหละค่ะ มีผักน้ำเด้อพี่น้องจ้า มีผักกระถินให้เก็บน้ำเด้อค่ะพี่น้องมึงนะ มีผักกระถินเนาะค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามึง ฝนตกเนาะค่ะมื้อมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง จากที่ฝนบ่ตกมา มาสามมื้อเนาะค่ะฝากพี่น้องเห็นฟักข้าวโพดบ่ค่ะนี่ค่ะ นั่นค่ะ งามเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้ก็ย่างมาถ่ายบรรยากาศเนาะค่ะ บ่ได้ไปถ่ายไกลดอกค่ะถ่ายอยู่หน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านหมอกบ่ค่ะหมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้ะ อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ ดอก อันดอกข้าวโพดนะคะดอกข้าวโพดกับอัน ดอกข้าวโพดกับหมอกพี่น้องเห็นสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามึง ฝนตกแล้วค่ะมื้อมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง จากที่ฝนบ่ตกมา มาสามมื้อเนาะค่ะหมอกบ่ค่ะหมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้า อยากให้พี่น้องเข้าได้เฮ็ดกินกับ ส้มตำมากินกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเอาวิวธรรมชาติมาให้พี่น้องเมืองเนาะค่ะ คลิปนี้กับเมืองกันซ้ำนี้ก่อนสามวันฝนบ่ตกเนาะค่ะปกติฝนตกเป็นเดือนติดกันเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ เมืองนูนี่จะพาพี่น้องมาชมหมอกเนาะค่ะพี่น้องถ่ายบรรยากาศเนาะค่ะ บ่ได้ไปถ่ายไกลดอกค่ะถ่ายอยู่หน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ ดอก อันดอกข้าวโพดนะคะดอกข้าวโพดกับอัน ดอกข้าวโพดกับหมอกพี่น้องเห็นสวัสดีค่ะพี่น้องจ้ามึง ฝนตกแล้วค่ะมื้อมื้อนี้ฝนตกค่ะพี่น้อง จากที่ฝนบ่ตกมา มาสามมื้อเนาะค่ะ ชมหมอกอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง ฝนตกมาหมอกงามงามพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะชมหมอกอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง ฝนตกมาหมอกงามงามพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะชมหมอกอยู่หน้าบ้านนะคะพี่น้อง ฝนตกมาหมอกงามงามพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ อยู่หน้าบ้านเลยนะคะพี่น้องเห็นฟักข้าวโพดบ่ค่ะนี่ค่ะ นั่นค่ะ งามเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้ก็ย่างมาถ่ายบรรยากาศเนาะค่ะ บ่ได้ไปถ่ายไกลดอกค่ะถ่ายอยู่หน้าบ้านบริเวณหน้าบ้านสามวันฝนบ่ตกเนาะค่ะปกติฝนตกเป็นเดือนติดกันเนาะค่ะเนาะ บาดนี้ เมืองนูนี่จะพาพี่น้องมาชมหมอกเนาะค่ะพี่น้องนี่อยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ ดอก อันดอกข้าวโพดนะคะดอกข้าวโพดกับอัน ดอกข้าวโพดกับหมอกพี่น้องเห็นกินกับ ส้มตำมากินกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเอาวิวธรรมชาติมาให้พี่น้องเมืองเนาะค่ะ คลิปนี้กับเมืองกันซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเห็นฟักข้าวโพดบ่ค่ะนี่ค่ะ นั่นค่ะ งามเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้ก็ยางมาเห็นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ ฮ้อนเนาะค่ะแต่บ้านโน่นนี่ ฝนตกมีหมอกมีหมอกให้ชมเนาะค่ะมีหมอก หมอกบ่ค่ะ หมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้ะ อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นหมอกบ่ค่ะ หมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้ะ อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ ฮ้อนเนาะค่ะแต่บ้านโน่นนี่ ฝนตกมีหมอกมีหมอกให้ชมเนาะค่ะมีหมอกเห็นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ ฮ้อนเนาะค่ะแต่บ้านโน่นนี่ ฝนตกมีหมอกมีหมอกให้ชมเนาะค่ะมีหมอก ผักกระถินก็เก็บกินได้เลยค่ะ ค่ะมีดอกไม้ป่างามพี่น้องค่ะมีดอกหญ้าหรือดอกไม้ป่าสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาชูพี่น้องฝากพี่น้องเห็นฟักข้าวโพดบ่ค่ะนี่ค่ะ นั่นค่ะ งามเนาะค่ะพี่น้องค่ะสวยงามค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ วันนี้ก็ยางมาทำผักกระถินก็เก็บกินได้เลยค่ะ ค่ะมีดอกไม้ป่างามพี่น้องค่ะมีดอกหญ้าหรือดอกไม้ป่าสวยๆเนาะค่ะเนาะ ถ่ายมาชูพี่น้องชมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักกระถินเนาะค่ะผักกระถินเกิดเองนะคะพี่น้องไม่ได้ปลูกได้จ้านี่ นี่เอาไปค่ะมีหมอกสวยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ หมอกขาวๆค่ะภูเขาเขียวๆดอกข้าวโพดงามๆรับกันค่ะพี่น้องค่ะหมอกบ่ค่ะ หมอกงามงามค่ะพี่น้องจ้า อยากให้พี่น้องเข้าได้เห็นอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เบิ่งพี่น้องค่ะ ดอก อันดอกข้าวโพดนะคะดอกข้าวโพดกับอัน ดอกข้าวโพดกับหมอกพี่น้องเห็นเห็นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ ฮ้อนเนาะค่ะแต่บ้านโน่นนี่ ฝนตกมีหมอกมีหมอกให้ชมเนาะค่ะมีหมอก บ้านนี่แหละค่ะ มีผักน้ำเด้อพี่น้องจ้ะ มีผักกระถินให้เก็บน้ำเด้อค่ะพี่น้องมึงนะ มีผักกระถินเนาะค่ะสามวันฝนบ่ตกเนาะค่ะปกติฝนตกเป็นเดือนติดกันเนาะค่ะเนาะ บ้านนี้ มึงนู่นนี่จะพาพี่น้องมาชมหมอกเนาะค่ะพี่น้องกินกับ ส้มตำมากินกินกับป่นกับแจ่วเนาะพี่น้องจ้า นี่ค่ะเอาวิวธรรมชาติมาให้พี่น้องเมืองเนาะค่ะ คลิปนี้กับเมืองกันซ้ำนี้ก่อนเนาะอยู่หน้าบ้านนะจ๊ะ เมืองพี่น้องค่ะ ดอก อันดอกข้าวโพดนะคะดอกข้าวโพดกับอัน ดอกข้าวโพดกับหมอกพี่น้องเห็นบ้านนี่แหละค่ะ มีผักน้ำเด้อพี่น้องจ้ะ มีผักกระถินให้เก็บน้ำเด้อค่ะพี่น้องมึงนะ มีผักกระถินนะคะบ้านนี่แหละค่ะ มีผักนำเด้อพี่น้องจ้ะ มีผักกระถินให้เก็บนำเด้อค่ะพี่น้องมึงนะ มีผักกระถินเนาะค่ะพี่ค่ะ ถ่ายบรรยากาศเนาะค่ะ บ่ได้ไปถ่ายไกลดอกค่ะถ่ายอยู่หน้าบ้านบริเวณหน้าชมเนาะค่ะ นี่ค่ะ ผักกระถินเนาะค่ะผักกระถินเกิดเองนะคะพี่น้องบ่ได้ปลูกได้จ้านี่ นี่เอาไปเห็นเนาะค่ะ บางพื้นที่ก็ ฮ้อนเนาะค่ะแต่บ้านโน่นนี่อั่น ฝนตกมีหมอกมีหมอกให้ชมเนาะค่ะมีหมอก บ้านนี่แหละค่ะ มีผักนำเด้อพี่น้องจ้ะ มีผักกระถินให้เก็บนำเด้อค่ะพี่น้องมึงนะ มีผักกระถิน